สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะรีบมาบอกแฟนคลับทุกท่านนะคะว่า บ้านไหนปลูกมะเขือพวง บ้านนั้นจะโชคดีนะคะ มีแต่กำไรนะคะ รีบหามารับประทานด่วนเลยนะคะสรรพคุณเพียบนะคะ สุดเจ๋งเลยนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ สามารถช่วยลดน้ำตาลนะคะ แล้วก็ต่อต้านโรคเบาหวานเวลาเรากินนะคะ เวลาเราไปกินข้าวแกงตามร้านอาหารทั่วไปเราก็จะเห็นมะเขือพวงเนี่ยส่วนมากบางคนไม่ชอบนะคะ เพราะอาจจะมีรสขม แล้วก็เขี่ยทิ้งก็กินแต่ เป็นพวกเนื้อแกงที่เราได้สั่งเข้ามานะคะ จริงๆแล้วนี่ของดีสรรพคุณมะเขือพวงเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะคะ ของมะเขือพวงนะคนในสมัยโบราณนะคะ ก็น่าที่จะทราบถึงสรรพคุณเป็นอย่างดีนะคะ เราจึงให้เป็นอาหารที่หลากหลายชนิด มักมีมะเขือพวงนะคะ เป็นส่วนผสมของสารอาหารมะเขือพวงส่วนมากคนแถวภาคกลางนะคะ หรือตามพริกแกง หรือน้ำพริกกะปิเนี่ยแหละค่ะ สุดยอดยอดเยี่ยมเลยค่ะ ก็มีไม่น้อยเลยนะคะ อุดมไปด้วยแคลเซียม ฟอสฟอรัส และเหล็ก ที่สำคัญคือมีสารนะคะสำคัญหลากหลายชนิด มะเขือพวงนะคะ มีสารเพคตินสูงสุดนะคะ แล้วก็เป็นสารที่ละลายน้ำได้ดี และมีคุณสมบัติดูดซับไขมันส่วนเกิน และอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตก็จะมีสารเพคตินในมะเขือพวงนะคะ ช่วยให้ลำไส้ดูดซับแป้งนะคะ และก็น้ำตาลที่ย่อยแล้วช้าลงจึงจะทำให้ระดับน้ำตาลในกระเพาะนะคะ น้ำตาลหรือในกระแสเลือดของเราเนี่ย ไม่สูงจนเกินไปค่ะแฟนคลับนี่พี่กุ้งก็ปลูกไว้ที่บ้านหลังบ้านนะคะเดี๋ยวพี่กุ้งให้แฟนคลับทุกท่านได้ดูนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะมะเขือพวงนะคะ พี่กุ้งก็จะรับประทานอยู่ประมาณ10นะคะ10 ผลนะคะเนี่ยค่ะเป็นยานะคะเป็นยานี่สุดยอดปลูกไม่ยากค่ะแฟนคลับ ถ้าเรามีเม็ดอย่างเงี้ยค่ะแฟนคลับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมคะอย่างนี้ก็คือ เขาก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ แฟนคลับพี่กุ้งก็จะลงกระถางแบบนี้ค่ะ แฟนคลับเห็นไหมคะ นี่ค่ะปลูกไว้นะคะ แล้วก็จะแตกกิ่งก้านนะคะ นี่ค่ะปลูกง่ายค่ะ แฟนคลับลองดูเลยนะคะ เป็นสรรพคุณมะเขือพวงเรานี่นะคะ ซึ่งดีต่อบางคนป่วยนะคะ เป็นโรคเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะคะ เป็นโรคเบาหวานนะคะ แล้วก็สามารถทำให้มีเส้นใยอาหารมากทำให้สามารถดึงน้ำไว้ได้มากพอที่จะให้ สำหรับคนที่อุจจาระนิ่มนะคะ ส่งผลให้ขับถ่ายได้สะดวกนะคะ แล้วก็ไม่เกิดอาการท้องผูกนะคะ แฟนคลับ มะเขือพวงเนี่ยมีสาร โทโวไซ AS นะคะคุณสมบัติช่วยต่อต้านนะคะเชื้อพวกไวรัสเริมนะคะไวรัสเริมและเชื้อ HIV นะคะมะเขือพวงเนี่ยก็จะมีสารนะคะโทไวโซนะคะมีช่วยป้องกันให้ไขมันไม่อุดตันในเส้นเลือดนะคะอีกทั้งยังช่วยลดระดับน้ำตาลคอเลสเตอรอลได้อย่างดีนะคะสำหรับคนที่มีการกินพวกเสี่ยงจี้ไขมันเยอะเนี่ยนะคะเราควรจะมากินมะเขือพวงเลยนะคะสารสกัดจากมะเขือพวงเนี่ยช่วยต้านอนุมูลอิสระอย่างสูงจึงเป็นการป้องกันการอักเสบแบบเฉียบพลันได้เป็นอย่างดีช่วยป้องกันรักษาและดูแลบำรุงไตนะคะและสามารถสกัดจากมะเขือพวงเนี่ยยังสามารถรักษาอาการเป็นพิษต่อไตที่มีสาเหตุเกิดจากพวกสารคีโมหรือคนที่กำลังรักษาเกี่ยวกับมะเร็งนะคะได้อย่างดีเลยนะคะแล้วก็มีฤทธิ์ในการรักษาแผลในกระเพาะอาหารเพราะ แล้วก็สำหรับคนที่ เครียดนะคะนอนไม่หลับนะคะ นี่ล่ะค่ะเรามารับประทานได้เลยสำหรับคนที่เครียดแล้วก็ไปหวังพึ่งเกี่ยวกับแอลกอฮอล์นี่ไม่ดีเลยนะคะแฟนคลับนะเราควรจะมากินมะเขือพวงเนี่ยสามารถเป็นประจำจะช่วยให้อาการนะคะนอนหลับสบายและก็บรรเทาอาการลดลงได้นะคะเพราะมะเขือพวงมีสรรพคุณคล้ายมะแว้งนะคะ แล้วก็มะเขือพวงเนี่ยเป็นยานอนหลับนะคะสำหรับคนที่นอนไม่หลับนะคะแล้วสำหรับคนที่เกี่ยวกับมีไอมีเสมหะให้กินมะเขือพวงเป็นประจำจะช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ลดลงได้อย่างดีเลยค่ะเห็นไหมคะนี่หลังบ้านพี่กุ้งปลูกนะคะแฟนคลับ นี่ค่ะลองปลูกดูนะคะหรือยังไงก็ถ้าไปตลาดก็แวะหาซื้อก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็ง